สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห เข้าสู่ปีใหม่ใกล้แล้วนะครับ สงกรานต์ตุไทยนะ จะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีเปลี่ยนแปลง ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะรวยมาก บางคนอาจจะเหนื่อย บางคนอาจจะมีอุปสรรคติดขัดนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะครับ คุณจะมีโชคลาภมีเงินมีทองนะ เออ ทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ย นะครับ อิทธิพลของดวงดาวที่จะย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวพฤหัส นะครับ คืองี้เพราะฉะนั้นไคลแม็กซ์ ไคลแม็กซ์นะ พูด accent ไม่ถูกนะ <laughs> ในช่วงจังหวะนี้นะอาจารย์จะโฟกัสแค่ดาวพฤหัสกับอาทิตย์เท่านั้น นะครับ จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี จะทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ในชนสา นะครับ มันเข้าเกณฑ์พีควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสารา สุริยาต้องคูอาทิตย์พฤหัส จะเกิดโชคใหญ่ในชนสาสถาผล ลาภผลพูนทวีมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง มีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่มีทางนะครับ จะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเดชอำนาจบารมีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษายน สามสิบ เมษายนนะครับ แต่ละดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยเป็นมหาอุดนะครับ ในวันที่ สิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนมันก็กี่วันนะนะก็ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ตีโดยรวมๆแล้วกันภายในเดือนเมษายน นะครับคุณจะต้องมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นโชคลาภใหญ่เข้ามาเงินทองจากการทำธุรกิจติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะประสบความสำเร็จ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับก็เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ปีใหม่ไทยโอ้โหประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะครับวันมหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปีมะโรงนะครับเป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้นหกค่ำเดือนห้านะครับในวันนี้ตามปฏิทินเนี่ยนะครับไดอารี่โหรของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ววันนี้ห้ามทำการมงคลเพราะเป็นดีถีมหาสูตรนะครับเป็นปกติมาศอธิกาวาสอธิกะสุริทินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทียี่สิบสี่วินาที เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ชื่อมโหธรเทวีทรงพระรัตทัดดอกสามหาวโอ้โหหาวเดียวก็หลับแล้วนะ แก้วนินรัตเป็นอาภรณ์พัดสาหารเนื้อทรายพาดขวาทรงจักรพาดซ้ายทรงตรีศูล เสด็จสายญาติลืมเนตรมาบนหลังนกยุงนะครับเถลิงศกเป็นจุลศักราช หนึ่งสามแปดหก วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสองนาฬิกากับ สิบห้านาทีศูนย์ศูนย์วินาที คำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพระราชเทวีและหมู่นางพระสนมราชบริพารจะประกอบไปด้วยสุขและสมบัติทั้งปวงคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นจะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงและจะเกิดโจรผู้ร้ายและจะเจ็บไข้นัก คำพยากรณ์วันเนาปีนั้นข้าวจะตายฝอยจะได้ยินเสียงคนต่างภาษานะครับเอออาจจะได้ยินเสียงฟุตฟิตฟอร์ไฟดิดิดับบุกอะไรประมาณนี้นะครับหรืออูจีอูจีนะครับเออนะท้าวพญาจะร้อนใจนะคำพยากรณ์เกี่ยวข้องกับน้ำนักขราชให้น้ำสามตัวฝนแรกปีมากกลางปีงามปลายปีน้อยแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษห้าชื่อวิบัติข้าวกล้าในภูนาจะเกิดกี่มิชาติด้วยแมลงได้ผลหนึ่งส่วนจะเสียห้าส่วน เมืองจะเกิดยุทธสงครามอ้าวอีกแล้วเหรอจะประหารชีวิตจะพินาศจากกันจะชิบหายเป็นอันมากนะครับเอออันนี้คือคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหาร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเกิดยุทธสงครามโอ้โหเหมือนสมัยตอนนั้นลุงตู่ใช่ไหมปีหกห้าให้คุณดูปีหกห้าเลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤตผาดาวทุกคนประสบความสำเร็จมีแต่โชคลาภเงินทองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเออปีใหม่ฟ้าใหม่คุณต้องมีสิ่งที่ดีๆนะครับแหมในเรื่องของการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะอาจารย์เนี่ยแม่นที่สุดในสามโลก นะครับ ถือว่าในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีความสุขในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนะครับ ดี นำเสนอโครงการโปรเจกต์นะครับ ขายสินค้าผลิตภัณฑ์สำเร็จ นะ และชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ คุณต้องระวังนิดนึง อาจารย์เตือนทั้งสองอย่าง นะครับ มีคนคอยจับจ้องคุณอยู่ทั้งดีและไม่ดี นะครับ ถ้าดีก็อาจจะให้ความสนใจคุณอยู่ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่ดีแสดงว่าเขายังแอบดูแอบส่องคุณอยู่ นะครับ เช่นเนี่ยคุณอาจจะไปรับผิดชอบเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายหรือเขาฝากอะไรกับคุณดูแลเซฟ นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาเงินไปใช้จ่าย โดยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะสงสัยคุณอยู่นะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ของชาวลัคนาราศีธนู เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงทำอะไรสิ่งสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้เนี่ยดีที่สุดนะครับ ของชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ ชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าดวงดาวก็ดีๆเยอะแยะนะ เออในดวงชะตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์ นะครับ เป็นอุดอินทุบาทนะครับ อังคารจุลจักรปริวัติเกษตรพุธ ประนิตอุดมเกณฑ์นะครับ ดาวพฤหัสก็จุลจักรปริวัติเกษตร แล้วก็ดาว ศุกร์นะครับ ก็เป็นประอุจจาภิมุขปริวัติเกษตร แล้วก็เสาร์ก็เป็นอุดมเกณฑ์ นะครับเออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับ ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็ว ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ ในวันที่สองนะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที อิทธิพลดาวศุกร์นี้เข้าสู่ภพพันธุ ศุกร์เข้าพันธุหมายถึงชาวราศีธนู คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวครับ คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี ในดวงชะตา นะ และดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพอริและลาภะ นะครับ คือโชคลาภมีอยู่แล้ว คุณจะมีโชคลาภในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย ได้มากเป็นอย่างดี นะครับ อุปสรรคก็มีเหมือนกัน คุณอาจจะซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นก็ได้นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินของคุณให้ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีธนู นะ ในเรื่องของเอกสารสัญญาก็ต้องไม่ประมาทในเรื่องของปัญหาข้อพิพาทนะครับ หลายคนติดต่อในเรื่องของที่ดิน นะ คือแหมหลายราศีอะนะครับ ช่วงนี้ขายที่ดินกันตะพึดตะบือ <laughs> โอ้โหนะ แหมขายขายทำไมครับ รวยอยู่แล้วขายทำไม เออ เห็นไหม อ๋อ เงินมันร้อนหรือไง นะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเก็บนิ่งๆไว้ นะครับ ดวงชะตาบางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นะ เออ ถ้าดาวการเงินคุณเสียเนี่ยคุณจำไว้เลยคุณเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ ดวงเขาบอกไว้แบบนั้น นะครับ คุณต้องเก็บเป็นทรัพย์สิน แต่ถ้ายังเมื่อยามใดคุณเก็บเป็นเงินสด สักวันหนึ่งหมดตัวครับ ไม่มีเหลือ นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนชีวิตของคุณให้ดี ส่วนมากเนี่ยดวงข้าราชการแต่ละคนที่อาจารย์เห็นเนี่ย การเงินเสียทั้งนั้น แต่คุณโชคดีเข้าราชการได้ โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณได้เงินเดือนมาคุณก็แบ่งสรรปันส่วนไปลงเป็นที่ทรัพย์สินให้หมด นะครับคุณมีทรัพย์มากกว่าเงินสดจำไว้ นะครับคุณจะเอาภาษีแบบไหนล่ะเวลาคุณไปสังคมติดต่อเพื่อน นะครับโอ้ยเงินไม่มีเลยนู่นมีน้อยแต่ทรัพย์เพียบมีที่ดินเป็นสิบสิบไร่โอ้โหภาษีมันต่างกันใช่ไหมเออเพื่อนก็รู้นู่นนี่นะโอ้ยเงิน หรือว่าคุณจะเอาแบบว่าโอ้โหไม่ได้ไม่เคยซื้อเลยเงินหมดตัวเจอเพื่อนไม่มีอะไรเลย <laughs> บอจี้ครับแหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องคุณสามารถเลือกได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำไม่ทำ นะครับแล้วก็ให้ระวังญาติพี่น้องบางส่วนเนี่ยมักจะสร้างความเสียหายให้กับคุณด้วยนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ที่ย้ายราศีในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีเนี่ยอาทิตย์ก็เป็นมหาอุดเข้าสู่ภพปุตตะร่วมกับดาวพฤหัสบดี ถือว่าคุณจะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตามีโอกาสที่จะมีโชคนะเสี่ยงลอตเตอรี่ได้นะครับหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งเอาเลยตามสบาย ซิมอย่างเลี้ยงเหลาเหยียบปหอแล้วก็เลขหกด้วยมีเลขหกด้วยนะครับเอออันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอิทธิพลดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ภพปุตตะเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นพินทุบาทนะครับเจ้าชะตาจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือใหม่ๆแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นนะครับหรือบุตรบริวารของเจ้าชะตาเนี่ยจะพบกับความสำเร็จก็ได้นะครับเอ่อก็ขอให้โชคดีนะ ต่อมามาพูดถึงดาวพระเกตนะครับดาวเกตนี้ย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับดาวเกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพศาสชะ นะครับในดวงชะตาส่งผลให้เจ้าชะตามักจะเข้ากับเพื่อนได้ง่ายมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับบางครั้งก็อาจจะยะโสโอหังนะครับมักจะมีญาณวิเศษนะครับหรือมีเซนส์ลางสังหรณ์ในช่วงนี้นะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตามาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารนี้จะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุ นะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรนะในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีสมาชิกใหม่ๆในครอบครัวนะครับหรือสิ่งใหม่ๆในครอบครัวก็ได้หรือในช่วงนี้ชาวราศีธนูนะครับบุตรหรือลูกหลานของคุณเนี่ยมักจะอยู่ติดกับบ้านเป็นพิเศษก็ถือว่าดีนะครับว่าบุตรหลานเนี่ยมีความห่วงใยใส่ใจครอบครัวญาติพี่น้องนะครับหรือดวงชะตาของคุณเนี่ยวินาศพันธุต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายด้วยนะครับเออหรือดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ในช่วงนี้นะต่อมาเลยมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกโมงสิบแปด นาทีนะครับ ดาวศุกร์นี้เสิร์ชเข้าสู่ภพปุตตะนะในช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่รักเด็กนะรักสิ่งใหม่ๆนู่นนี่นั่นนะครับ เจ้าชะตาไม่ค่อยจะลงรอยกับบุตรหรือบริวารนักนะครับ แต่ก็เป็นเพียงในระดับหนึ่งเท่านั้นนะและเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคครับเออเพราะฉะนั้นตัวเลขของคุณไปเสี่ยงโชคลาภได้เลย ก็จะมีเลขห้าเลขหกเลขหนึ่งก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับนะเออต่อมาเลยมาถึงช่วงดาวที่สำคัญเลยก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีนี้จะย้ายราศีในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที พระฤหัสบดีนี้ย้ายเข้าสู่ภพอาลี นะครับตำแหน่งเป็นจุลจักรในดวงชะตา เจ้าชะตามักจะสร้างปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเออตานุเป็นอาลีนะอาจจะเป็นคนที่ดูกวนๆอยู่บ้าง นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะเออพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนก็ไว้ดีที่สุดนะครับในช่วงนี้ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีสุกใส่ความ นะครับจากคนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงานก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะชาวราศีธนูจำไว้เดินทางแล้วดีประสบความสำเร็จติดต่องานต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับจะมีเงินทองเข้ามาทีดีแต่ถ้าคุณอยู่กับบ้านมันจะร้อนหงุดหงิดนะครับเพราะฉะนั้นหาโอกาสเดินทางไปทำงานนอกบ้านเดินทางติดต่อสื่อสารจะดีที่สุดของราศีธนูนะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีพระจันทร์ดับอยู่ที่ภพพันธุต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินบ้านครอบครัวอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา หกโมงยี่สิบเอ็ด นาทีพระจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ภพลาภะโอ้ยโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ